วางกระเป๋าไว้ก่อน
อ้าวไม่ใช่
ความพยายาม โอ้เป็นอันนี้
อ้าวหมุนผิดด้าน
ไบโอสโคป ห้องนี้มันคือห้องเหมือนแบบ คน A piece of สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับพี่บอลนะฮะกำลังจะไป University of Sydney ใช่ไหมที่จะไป
ใช่ครับผม
University of Sydney นะครับ เป็นมหาวิทยาลัยแรกของออสเตรเลียนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน อันนี้ซื้อชานมกันมาคนละแก้ว แดดดีมากๆ อีกหนึ่งวัน ไป ไปทางนี้กัน ไปทางนี้ นี่ทุกคนอันนี้เป็น museum นะครับ Powerhouse Museum เป็น museum ที่จะแสดงให้เห็นว่าแหล่งกำเนิดพลังงานมีอะไรบ้างนะครับ แบบว่าจะมีรถไฟพลังงานน้ำพลังงานไฟฟ้านะครับ
โอ้แก
ทุกคนเขาไม่ให้เราเอาของกินเข้าไป เราต้องกินอันนี้ให้หมดก่อนนะ นั่งอยู่ข้างหน้านี่แหละ อันนี้นะข้างเขาเขาจะแจก map ให้เราเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะฝากกระเป๋าเราก็เดินไปฝากไว้ที่ตรงจุดนั้นได้นะ นี่เป็น map ของ museum ทั้งหมดนะฮะ เข้ามาเจอรถไฟก่อน รถของจริงนะพี่บอลนี่ อันนี้เป็นโซนของอวกาศนะฮะ โอ้ <laughs> Can you show me again? Oh my god.
Around to the um
Three over here.
second half. Onto that. Uh, um, yeah, there.
Uh, over here. Let, let me try, let me try.
You have to spin it really fast though.
Really fast. I have no like energy. <laughs> Oh, oh, wait. I did it. What about the, the last one? Oh my god. I did it.
Good job.
<laughs> Good job. น้องไปเลยน้องบอกว่าไม่อยู่แล้ว อ๋อ มันคืออันเดียวกันกับนู้น <coughs> มันเป็นเครื่องจักร
อันนี้คือเครื่องข้างในปะ
อธิบายเพิ่มเติมสิครับ
ไม่รู้เรื่องละ
<laughs> นี่คืออะไร Metropolis Metropolis Classic Movie Clip
เมโทรโพลิสมันเมืองซูเปอร์แมนอยู่
มีความรู้อีกแล้ว
ไม่หมายถึงใน comic ไงชื่อเดียวกัน
<laughs> วันเด็กบ้าการ์ตูนเห็นนะ
อ่า
อันนี้มันเป็นเครื่องจักรของอีมา อันนี้
อันนี้มันพวกแบบกล้องสมัยก่อนอะที่เอาแบบภาพวน
มีความรู้อีกแล้ว
เคยเห็นในหนัง
<laughs> นี่ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ เอ้ย นี่ไงมันก็จะเปลี่ยนภาพไปเรื่อยๆทุกคน อ๋อ ก็คือแค่โชว์รูปในอดีตเฉยๆมันใช้แรงดันน้ำในการ
เอาไง เยอะ
ในการยกใช่เอ้ย
อ๋อ
แรงดันอากาศกดได้ไหมอะอ๋อ เนี่ยมันจะปล่อยนี้พี่ต้องหยุดก่อน เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ
มันจะลงออกมา ปึ้ง แล้วทีนี้ถ้าพี่จะเล่น <laughs> ยกอีก แล้วก็ใช้ air pump ในการแบบปล่อยลม เพราะมันจะใช้รอกในการดึง เนี่ยใช้แอร์ในการดึง
อ่า
air pump นี่มันมันโชว์อยู่ที่จอว่าแบบว่าเรา Hey, hello hello <laughs> นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ใช้แค่แบบมือโบกอย่างนี้ ใช้มือโบก โอ้โหนี่เครื่องบิน เครื่องบินที่เราดูจากที่สูงๆเมื่อกี้โอ้อยู่ใต้เครื่องบินรบของออสเตรเลีย <laughs> ไม่ใช่ไม่ไม่ของไม่น่าจะใช่ของจริง
อันนี้มันน่าจะ อันนี้น่าจะเครื่องบินทิ้งระเบิด
จริงเหรอเครื่องบินทิ้งระเบิดเหรอ ไหนอะข้างใต้มันทิ้งยังไงอะแต่แต่ยังไงก็ดูเหมือนเครื่องบินรบเนาะไม่น่าจะเป็นแบบเครื่องบินโดยสาร
เครื่องบินรบ
<laughs> Excuse me, this is the real one or this is the mock?
That is, it's a real plane, yes.
Oh, the real plane.
Yeah.
What about the like space stuff over there?
Uh, no, the space labs are replicas. Some there's some real things over in space as well.
Or just some like train over there?
Uh, the train's real. There's a piece of moon rock, and there's some other space things up there.
Are the piece of the moon rock?
Yeah, it's up there.
Where?
Just just go up there, you'll see it up the top.
Uh, inside. Oh, okay.
Inside, there's a whole lot more around the back.
Wow. <laughs> But this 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 thing is the real one.
The the plane's real, yeah. It was very old, so they had to fix it up a bit because it was a bit trashed, but they put it back together and
Ah, yeah.
it's empty on the inside. Yes. There's some things from the plane over in the cabinets over there. Yeah.
Okay.
There's pictures of it down the steps
Oh yeah.
that'll show you, and in the in the cabinet,
Yes.
but it's real, so
Thank you so much.
that's <laughs> all right.
<laughs> Thank you.
No worries. Thank you. I'll see you over the South Pacific Islands.
<sighs> Yeah. Thank you. โอ้มันคือของจริงนะทุกคน โห นี่คือชิ้นส่วนของนักรบ เอ้ย ของนักบิน
They um they pull out.
อ๋อ
So there's things in there and over there too.
โอ้ thank you อ๋อ มันคือรูปแบบว่า เอ้ย ไม่รู้เหมือนก่อนเลย ถ้าเกิดว่าแบบเขาไม่มาบอกเมื่อกี้ว่ามันดึงออกมาได้อะเฮ้ย มันมีจดจดหมาย
หมายถึงคนรัก
บาบอเครื่องบินจริง รถไฟจริงนะครับ แล้วก็ข้างบนมันจะมีแบบว่าชิ้นส่วนของอวกาศจริง ๆ รถม้า
อัน
Public Transport in Sydney ทุกวันนี้เปลี่ยนเป็น tram เป็น train แล้วก็รถบัสหมดแล้วนะครับ เมื่อก่อนเขาโดยสารกันอย่างนี้นะครับ มีม้าลากรถอย่างนี้ ดี แต่ทุกวันนี้กลายเป็นแบบว่าไอ้รถรางที่ที่เราถ่ายให้ดูข้างนอกเมื่อกี้นะ อ๋อ นี่ tram เมื่อก่อน อ๋อ นี่ Queen เป็นเขาจะมีแบบมงกุฎอยู่บนรถนะครับ จากความฝันสู่ความเป็นจริง
เซอร์ไอแซคนิวตันนี่ว่ะ
เซอร์ไอแซคนิวตัน
คนที่เราเรียนฟิสิกส์กับ
กฎฟิสิกส์
แคลคูลัส
คนนี้ครับที่ทำให้เราต้องเรียน
ฟิสิกส์กับแคลคูลัสครับ
ฟิสิกส์กับแคลคูลัส ซึ่งอยู่ในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ตอนมัธยมมี แบบติดเต็มห้องเลย
คาซัคสถานอุซเบกิสถานอะไรสถานสถานพวกนั้นน่ะที่แตกออกมา
คือเมื่อกี้พี่ชายผมเล่าประวัติของเรื่องนาซาให้ฟัง <laughs> เกินการไปสำรวจอวกาศต่างๆ ว่าเริ่มตั้งแต่แบบสหภาพโซเวียตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้อัดไว้ <laughs> ก็ยืนฟังอย่างเดียวเนาะไปขึ้นไปดูชิ้นส่วนอวกาศกันนะโอ้เป็นชิ้นส่วนดวงจันทร์นะครับทุกคน ข้างในนี้มันจะแบบว่าหมุนหมุนหมุนตลอดเวลาแล้วก็ ตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบ เหมือนมันยกเยกยกเยกเนี่ยเป็นห้องฝึกให้นักบินมาฝึกความเคยชินในการอยู่ในยานอวกาศนะครับเพราะข้างในมันจะแบบหมุนหมุนนี่มันเริ่มหมุนแล้วมันเริ่มหมุนแล้ว ก็คือถ้าไม่ชินก็คืออ้วกได้อะตรงเนี้ย
นี่ขนาดเราไม่ได้ลอยจริงๆนะเนี่ยยังจะอ้วกแตกเลย
ใช่ ถ้าอยู่บนอวกาศจริงๆก็คือตุยนะฮะ <laughs> เมา ฮัลโหล โอ้เป็นไงบ้างพี่บอลเข้าไปดูมาแล้ว
ยอด
มันอยู่ได้ทั้งวันเนาะที่นั่นอ่ะแบบ
ใช่
แบบว่ามันมีอะไรให้เราดูให้เราเล่นเยอะมากนะครับผมชอบสุดก็คือโซน space <laughs> รู้สึกว่าชอบโซนอวกาศมากๆนะครับ
มันหายากที่ไทย
ไปไปต่อกันโอ้ชอบมากๆเลยนะครับสุดๆแล้ว ที่สำคัญคือเข้าฟรีนะครับเข้าฟรีทุกคน เจ๋งมากต้องเดินลงเนินไป เดินไปทะลุตรงนู้น โอ้ โห อันนี้คือสวนแถวแถวบรอดเวย์นะฮะ วันนี้ ออกมาเที่ยวกับพี่บอล เที่ยวแบบคนมีความรู้เที่ยวแบบ museum แบตจะหมดแล้วอ่ะดูดิ แบตเหลืองแล้ว เมมก็จะเต็มแล้ว แฮ่ ตอนนี้อยู่ตรงบรอดเวย์แล้วนะครับเดี๋ยวจะเดินข้ามถนนไป University of Sydney นะครับ ข้างหลังผมเป็นตึกแรกของมหาวิทยาลัยที่นี่นะครับ แล้วก็ช่วงเย็นๆก็จะมีคนมาแบบมานั่งมา เดินเล่นกันตรงนี้นะครับเราเดินเข้าไปดูข้างในกัน เราเดินมาจนถึงลาน ข้างหน้านี้แล้วนะครับสวยมาก ดูดิ นอกจากจะวิวตรงนี้สวยแล้วใช่ไหมดูฝั่งนู้น จะเห็นเมืองเลยเนี่ยทุกคน สวยมากๆจริงๆตรงเมื่อกี้ข้างบนตรงนู้นก็เปิดเพลงด้วยนะครับแล้วก็ ดู <laughs> มหาวิทยาลัยแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับตอนเมื่อกี้ก่อนเดินเข้ามานะครับมีคนร้องเพลงแบบตื้อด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 ้วยนะฮะตรงนี้มันเป็นเหมือน museum สักอย่างหนึ่งนะครับ มีบันไดเดินขึ้นไปข้างบนเหมือนโบสถ์ สวยมากๆนะครับ โหทุกคนสวยมากๆนะครับตอนนี้เป็นช่วงบ่ายๆแล้วไม่ใช่เย็นแล้วแหละตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ สวยมากๆดูดิ โอ้ โอเคครับทุกคน that's it for today นะครับ วันนี้เราวันนี้เราพอแค่นี้เนาะเพราะว่ามันมืดแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทั้งรูปแล้วก็ได้แบบได้เที่ยวแล้วด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ อาจจะมารีวิวมหาวิทยาลัยนี้แบบว่าเต็มเต็มไปเลยหนึ่งคลิปนะครับ แบบสวยมากจริง ๆ นะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบายครับพี่บอลบาย